안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันต่ออย่างที่เราบอกไว้นะครับว่าถ้าหากชิกิต้าเนี่ยทำโซเอาถึงจำนวน สี่สิบ ครั้งจะมาอัปเดตกันตอนนี้ผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะอัปเดตกันแล้วนะครับเพราะว่าชิกิต้าทำปกเดี่ยวของตัวเองจากอัลบั้ม DRIP ชิกิต้าเวอร์ชันโซเอาไปแล้วตอนนี้ สี่สิบ ครั้งนะครับคือแบบปังมากๆผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเองหลังจากที่เราทำคลิปไปชิกิต้าก็เดินหน้าต่อเต็มที่ไม่หยุด สี่สิบ ครั้งมาแล้วเรียบร้อย และก็ยังโซเอานะครับบนเว็บไซต์เนี่ยเพิ่มเติมมาอีก ไม่ว่าจะเป็น เค อาร์ เอ็ม K-pop ซี เอ็น เอ K-pop และก็ยังมี K-Play Town เจาะตลาดทุกพื้นที่โซเอาไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆนะครับจะเป็นแคนาดาหรือว่าฟิลิปปินส์และก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกมากมายเลย แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยสองเว็บไซต์ที่ถูกเพิ่มมาก็มาจากแคนาดาแล้วก็ฟิลิปปินส์รวมทั้งสิ้นปกเดี่ยวของชิกิต้าตอนนี้ตั้งแต่เปิด pre-order มาทำโซเอาไปแล้ว สี่สิบ ครั้งนะครับจากหลากหลายประเทศ และนอกจากนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเรื่องของปกเดี่ยวชิกิต้าเวอร์ชันนั้นมีการอัปเดตเพิ่มเติมจากฝั่งญี่ปุ่นบอกว่าปรับราคาขึ้นนะครับจากเดิม เพราะว่ามีความต้องการของคนเนี่ยอยากได้สูงมากๆ เมื่อความต้องการสูง และสิ่งที่จะมีตอบโจทย์ความต้องการเนี่ยมันน้อยลง ราคาก็เลยถูกปรับให้สูงขึ้นกว่าเดิม และทางฝั่งญี่ปุ่นบอกว่าในตอนนี้เนี่ยปกเดี่ยวของชิกิต้ามีคำสั่งซื้อรวมไปถึงความต้องการซื้อเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยทำให้ราคาของอัลบั้มเดี่ยวชิกิต้านั้นเนี่ยจะถูกปรับขึ้นไปด้วยนะครับตามความต้องการ และนอกจากของชิกิต้าแล้วเนี่ยก็จะมีของ member คนอื่นด้วยเช่นเดียวกันที่ถูกปรับราคาขึ้นตามลำดับมานะครับชิกิต้าเป็นคนแรกเลย แล้วก็ตามด้วยไอฮยอนแล้วก็อาซาในส่วนของ member ที่เหลือเนี่ยถ้าหากว่ามีความโซเอามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยราคาก็อาจจะถูกปรับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยคนแห่สั่งซื้อแห่ pre-order อัลบั้มของ BABYMONSTER กันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบปกรวมนะครับหรือว่าปกเดี่ยวของ member แต่ละคน นี่คือเรื่องราวปังๆจึ้งๆนะครับที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ใครคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมาและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ 안녕.